หน้างาน เท่าใดก่อ จักแผ่นก่อ 16 บ่ อันนี้ 16 แผ่น น้องผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าย่างนำก้นกัน อันคันนี้ก็เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าไล่ด่าผู้เฒ่านะครับ เพิ่นย่างนำหน้าเนาะ บอกขึ้นรถเพิ่นก็บ่ขึ้นนะครับ เพิ่นว่าบ่ได้ออกกำลังกาย <laughs> ตามใจลูกค้านะครับ
เอ้ย มานี่ดู อู้ ร้ายกาจอีหลีว่ะ <laughs> ขอกินว่าจี้ ลูกอ๊อด อะไร ติ๊ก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  ไงขึ้นมาพอดีละ เต็มหม้อหนึ่งก็สิพอดีละเนาะ ได้จังหวะเฮาพอดีพอดี เต็มหม้อ ติ๊ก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  นั่นบักสองขึ้นมา เดี๋ยว ซ้อมไว้ เฮาซ้อมกันไว้ ซ้อมไว้ เฮาซ้อมไว้